สวัสดีครับ ผมไบค์จาก Asayhi Channel ครับ วันนี้เราจะไป SetระบบLive จัดรายการนะครับ ตัดสลับ 2 กล้องที่บริษัท Food Passion นะครับ Food Passion เป็นถ้าใครนึกไม่ออกก็คือบาร์บีคิวพลาซ่านะครับ เป็นบริษัท headquarter เลย ตามโจทย์ที่ได้มาก็คือเขาจะจัดไลฟ์จัดรายการ In-house จะสร้างทีมจัดกันเองนะครับ อ่ะต่อไปเรื่องเสียงนะครับ เรื่องเสียงเราวางไว้ 2 ระบบก็คือระบบที่ใช้ไมค์ wireless ไมค์ wireless ติดคนติดพิธีกร 2 คน กับแบบที่เอาไว้video conference ก็คือเดี๋ยวเราจะใช้ไมค์ dynamic แล้วก็ตั้งโต๊ะนะครับ ทั้งไม่ว่าจะเป็นแบบไหนเนี่ยเราจะต้องมีตัว Audio Interface หรือตัว Mixer เนี่ยเป็นตัวรับเสียงเข้าที่คอม ตอนนี้เราใช้ Zoom Podtrak P4 สิ่งที่จะใช้ในกล่องนี้ไม่มีอะไรมาให้เลยนะครับ นอกจากตัว Zoom อย่างเดียวนะครับ และอย่าลืม Zoom Podtrak P4 นะครับ ซื้อมาเนี่ยเขาไม่แถมสาย USB นะครับ คุณจะต้องซื้อสายแยกนะครับ เพราะว่ามันจะต้องต่อ USB Type C ตรงนี้เสียบ Type C เข้ากับคอมพิวเตอร์ แต่ตัวมันเนี่ยไม่แถมสายมาให้นะครับ ดังนั้นจะต้องซื้อแยกอย่าลืม ไม่งั้นไม่มีประโยชน์นะซื้อมา ขั้นตอนแรกผมว่าผมจะวาง Zoom ไว้ตรงนี้ แล้วก็ต่อสาย USB Type C อ้อมไปข้างหลัง เวลาต่อนะครับ ต่อที่พอร์ต USB นะครับ ไม่ใช่ DC 5 โวลต์นะครับ ต่อที่พอร์ต USB ตรงนี้สอดเข้าไปปุ๊บ แล้วก็อ้อมมาต่อด้านหลังคอม Legion 5 มีพอร์ต USB เยอะมันดีอย่างนี้ปุ๊บ เสียบพอ อย่างง่ายวันนี้นะครับเราจะใช้ตัว Saramonic Blink 900 นะครับ เป็นไมค์ wireless 2 ตัวส่ง 1 ตัวรับนะครับ แล้วก็ติดกับ DK6A เป็นเอาไว้video conference อันนี้เป็นไมค์ dynamic ที่เอาไว้คล้องหูไว้คล้องหู อันนี้ดีมาก แต่มันจะต้องมีติดกับตัว transmitter นะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะต้องต่อเข้า Zoom Podtrak P4 ผ่านในเจ้าตัวนี้ครับ นี่คือ Saramonic ตัว CXLR มันจะมี XLR กับ XLR Plus ความแตกต่างก็คือตัว Plus มันจะปล่อย Phantom ได้ด้วย ฝั่งหนึ่งเป็น XLR อีกฝั่งหนึ่งเป็น 3.5 มิล ซึ่งเราจะเสียบเข้าทางฝั่ง 3.5 มิล โดยปกติแล้วเนี่ยตัว Podtrak P4 มันจะเป็นพอร์ต XLR ใช่ไหมครับ ผมก็จะเสียบ CXLR เนี่ยเข้าไปก่อนเข้าไปที่พอร์ต1นี่ปุ๊บแล้วค่อยเอาไมค์ 3.5 มิลเนี่ยเสียบเข้าไปตรงนี้ เพราะ Zoom Podtrak P4 มันปล่อย Phantom ได้นะครับ วางไว้ก่อน ต่อไป Blink 900 อันนี้เคส charging แบบหนังนะครับ ของดี ทีนี้เราจะต้องเอาสายออกมา โอเค ไอ้พวกเนี้ยทั้งกองเนี้ยใช้ง่ายๆ เอาแค่สายเดียวมาครับ คือสายตัวแจ็ค TRS 2ขีด แบบนี้ 3.5 to 3.5 มิลเคเบิลทีนี้ก็เอาไมค์ TX ไมค์นะครับ มันจะมี RX กับ TX RX คือ receiver TX คือ transmitter เราเอา TX 2 ตัวนี้ transmitter เนี่ยคือตัวส่งไปติดกับมนุษย์พิธีกร 2 คน ส่วนไอเนี่ยเอามาต่อเข้ากับตัว PodTrak นะครับ แค่นั้นจบ เราก็เปิดขึ้นมาก่อน กดค้างครับ ตัวนี้ผมรีวิวไปแล้วไปย้อนดูกันได้วิธีใช้นะ เรียบร้อย แล้วผมก็เวลาเสียบเอาตัวเนี้ยเข้าที่ PodTrak P4 นะครับ เข้าที่มิกเซอร์เนี่ยเราเสียบเข้าที่ช่อง out นะครับ ไม่ใช่ช่องหูฟังนะครับ เสียบผิดนี่เสียงแตกเลยนะครับ ช่อง out นะครับ นี่คือตัว RX RX ก็แค่มาเสียบเข้าตรงนี้ มาเสียบเข้าที่ช่อง1ก็ได้ครับ ปึ๊บ เท่านี้ก่อน จริงๆตัว TX อะครับ เราใช้ครับ เราสามารถหนีบไปที่ปกเสื้อแบบนี้พูดได้เลย เรา live conference เราพูดแบบนี้ได้เลย เพียงแต่ว่ามันอาจจะไม่สวย เพราะว่ามันมีโลโก้อะไรแปะอยู่บางทีพิธีกรทำไม่ชอบ บางครั้งเราก็เปลี่ยนเอาเข้าไปข้างในก็ได้ แบบนี้ หลบเข้าไป หรือมันยังเห็นอยู่ดี เราก็เอาไอ้ที่เขาแถมมาเนี่ยคือไมค์ลาวเลียสายเนี่ยครับ DK3G DK3G เสียบเข้าที่พอร์ตไมค์ตัว TX นะครับ มันจะมีรูไมค์ built-in อยู่ แล้วก็พอร์ตไมค์สำหรับเป็น option ไว้ต่อไมค์แยก แบบนี้ก็ต่อออกมาก็ได้เหมือนกัน เหมือนที่ผมติดอยู่ตอนนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นแบบนั้นน่ะ เราจะไม่สามารถ video conference ด้วยไอ้ไมค์ตัวนี้ได้ไม่งั้นมันจะหอนไอ้ไมค์ตัวนี้มันเหมือนเอาไว้ทำคอนเทนต์ถ่ายรายการสื่อสารทางเดียว ถ้าเกิดว่าเราจะ video conference คือให้เสียงออกลำโพงด้วย เราจะต้องใช้ไอ้ตัวนี้ นี่คือ Saramonic ตัว DK6A ครับ เป็นตัวไมค์สายเหมือนกัน แต่ว่าจะเป็นคล้องหู เป็น dynamic คล้องหู ตัว DK6A นะครับ แกะออกมา นี่ เป็นกล่องมาแบบนี้ มีกล่องใส่ด้วย ปึ๊บ นี่ เวลาเก็บเนี่ยอาจจะงงๆนิดหน่อยนะครับ สายมันจะถูกคล้องมาแบบนี้ ซึ่งเราต้องดึงมันออกมา ดึงมันออกมาแบบนี้ แล้วก็ค่อยๆสไลด์มันออกมาตรงๆ คือเวลาเก็บเนี่ย มันต้องสไลด์เข้ามาแบบนี้ แล้วค่อยเอาเนี่ยพับย้อนกลับเข้าไป มันเป็นเหล็กอ่อนครับ จริงๆจะติดปลายที่เป็นฟองน้ำก็ได้นะครับ แต่ส่วนใหญ่ผมติดแล้วไม่รู้สึกอะไร นอกจากลมแรงจริงๆ สายยาว1.30 เมตรครับตัวนี้ เป็นสายอ่อนระวังขาดใน พยายามอย่าให้มันม้วนจนขาดใน รายสายออกมาดีๆ วิธีใช้คือเสียบเข้าที่ไมค์ in ตรงนี้นะครับ ไมค์ in เสียบเข้าไปปุ๊บ แค่นี้ มันจะต้องใส่ฝั่งนี้นะครับ ไอเนี่ยจะอยู่ทางซ้ายเสมอ ก็คือสวมเข้าด้านหลังคล้องหูแบบนี้ เนี่ยจบ ส่วนไอ้นี่ก็ไปเหน็บเข้ากระเป๋าไป ไอเนี้ยจะสามารถให้เสียงออกลำโพงได้โดยที่เสียงไม่ loop เพราะมันเป็นไมค์ dynamic สรุปว่าถ้ามีชุดนี้ใช้ได้ทั้ง2งานคือ ถ้าเกิดว่าสื่อสารทางเดียวไลฟ์เฉยๆเนี่ยอันนี้หนีบปกเสื้อคือจบแล้ว แต่ถ้าเกิดว่าจะ video conference จะออกเวทีติดไอ้ตัวนี้เข้าไป ทีนี้เบื้องต้น ต่อหมดแล้ว Zoom PodTrak P4 ยังไม่ได้เปิดเลย วิธีเปิดนะครับ กดด้านข้างตรงนี้มันจะมีปุ่ม power อยู่ กด power ครับปึ๊บกดค้างปึ๊บ Zoom ขึ้นมา กดโอเคไปเลยได้ไหม โอเคไปก่อนผมยังขี้เกียจตั้งเวลาตอนนี้พอเปิดออกมาแล้วนะครับ ตรง volume ของเราเนี่ย ตอนนี้มันอยู่ที่0หมดนะครับ ปกติผมจะแนะนำให้ไปสักประมาณ 5 ก่อนแล้วกัน เนี่ยมันก็จะมีกราฟเสียงเด้งๆขึ้นมาเลยเห็นไหมอันนี้คือเสียงจาก Blink 900 Blink 900 ที่เราเด้งๆอยู่ตอนนี้นะครับ นี่ตอนนี้ ไอ้ตรงเนี้ยมันจะมีกราฟที่เป็นรูปไมโครโฟน แล้วก็เป็น ไมโครโฟนที่เป็นรูปสายฟ้านะครับ เราไม่ได้สนใจตัวนี้นะครับ ตัวนี้มันคือปล่อย Phantom Power อันนี้สำหรับเสียบสาย XLR ถ้าเกิดว่าไมค์ของเรามีไฟแบตเตอรี่อยู่แล้วเนี่ยดันมาทางซ้ายเลย เวลาใช้ก็คือมันจะติดทุกช่อง ถ้าเกิดเราไม่อยากให้ช่องไหนติดนะครับ เรากด mute ตรงนี้มันจะเป็นสีแดงแค่นั้น กด mute ประมาณว่าแขกไปเข้าห้องน้ำก็กด mute ไว้ก่อน อะไรอย่างเงี้ยนะครับ อ่ะ พอเปิดเครื่องเรียบร้อยต่อสาย USB แล้วเราก็มาดูในที่คอมพิวเตอร์ตรงนี้ หน้าจอเบสครับ เสียงอะไรเราไม่ได้ใช้เราปิดนะครับ เราปิดไปก่อน ปิดไปก่อน ปิดไปให้หมด เราจะเอาเสียงเข้ามานะครับ เรากดบวก เราเลือก Audio Input Capture ปึ๊บ กดโอเค ปึ๊บ มันจะขึ้นหน้าต่าง device มานะครับ device ตรงนี้ interface ที่เราเข้ามาชื่อ Zoom นะครับ Zoom P4 Audio เห็นไหมไมโครโฟน Zoom P4 Audio แล้วกดเลือก Zoom P4 ปึ๊บ แล้วกดโอเค กราฟเสียงก็จะเด้งมาแล้ว นี่คือกราฟเสียงจากเนี่ย Blink 900เลยนะครับ ดูนะ เคาะทีก็ดังที สรุปว่าเสียงเข้า ทีนี้พอเสียงมันเข้าหมดแล้วเนี่ย เราเซตให้มันเต็มระบบก็คือเราจะต้องมีหูฟังด้วย ดังนั้นเดี๋ยวผมจะเซตอีกระบบทิ้งไว้เลย ทีเดียว ให้แบบสักคนไปนั่งตรงนู้นยาวๆเลยฮะ ในกรณีที่ถ้าเกิดว่าเราจะนั่งคุย conference อยู่ใกล้ๆ เราใช้ไมค์ dynamic ตัวนี้ได้นะครับ อันนี้เป็นชุด Zoom CDM1 กับตัว headphone ที่เป็นมอนิเตอร์นะครับ ตัว ZHP หรือเปล่าจำไม่ได้ แกะออกมาก็จะมีไมค์ Zoom เป็นไมค์ dynamic แบบนี้ มีขาตั้ง หูฟังมอนิเตอร์นะครับ หูฟังมอนิเตอร์ชื่อ ZHP1 เห็นไหมZHP1 นะครับ อันนี้ของดี แล้วก็ต่อเข้ากับตัว สายอะแดปเตอร์เส้นยาว สายให้มายาวมากนะครับ เพราะตรง ZHP เนี่ยมันจะมีตัวแจ็ค2ขีดอยู่ เราก็เสียบเข้าไป แบบนี้ จากนั้นนี่คือสายหูฟังที่เราจะใช้กับคอมพิวเตอร์ เดี๋ยวมาต่อเข้าที่คอมก่อน จริงๆ ต่อทีละ part ครับ เอาง่ายๆ ก็คือตัว Zoom เนี่ยมันสามารถมอนิเตอร์ได้ที่ตรงนี้ เสียบเข้าที่ Zoom PodTrak P4 ไปก่อน Zoom PodTrak P4 เนี่ยจะมีพอร์ตหูฟังเนี่ยทั้งหมด 4 พอร์ตเลย ใครจะหาหูฟัง iPhone Android หรือว่าหูฟังมอนิเตอร์มาเสียบได้หมด แค่นี้ แล้วก็คุณขวัญลองฟังดูก็ได้ครับ ว่า ถ้าพูดตรงนู้นแล้วเสียงดังเบาไหม ดังเบาก็มาเพิ่มปรับลดเสียงตรงนี้ได้
อ๋อเราใส่ได้เต็มที่เลยใช่ไหม
ได้ครับ เต็มที่เลยลอง
แสดงว่าเขาพูดแบบ
แต่ถ้ามันดังเกินเนี่ยก็มาปรับ volume ตรงนี้เอา volume หูฟัง ปรับ volume หูฟังกับ volume ไมค์ได้ ครับ อ่ะ ทีนี้ไมค์นะครับที่เขาแถมมาเนี่ย มันจะมีตัววงแหวนอะแดปเตอร์แถมให้อยู่อันหนึ่ง ผมก็จะหมุนอะแดปเตอร์ตัวนี้เข้าไป หมุนเข้าไป เรียบร้อยพอหมุนเข้าไปแน่นไออะแดปเตอร์นี้เพื่ออะไร เพื่อที่จะแปลงให้มันใส่สกรู3/8 นิ้วหรือ5/8 นิ้วได้นะครับ คือสกรูใหญ่มาก มันจะได้เอาไปต่อกับขาตั้งได้ ซึ่งตอนนี้เขาใส่มาพอดีแล้วนะครับ เราก็ไปหมุนกับขาตั้งได้เลย หักตั้งได้นะครับแล้วถ้าเกิดว่าเราอยากได้องศาไหนเราค่อยล็อก กลางขามา ตรงกลาง ตรงนี้ดันมันขึ้นไปโดยการปลดล็อก เข้าตรงกลางตรงนี้ปุ๊บแล้วก็ดึงมันขึ้นมานะครับนิดหนึ่ง หมุนคืน ประมาณนี้ อันนี้ก็ไปตั้งไมค์ dynamic ครับมันเป็นหัว XLR ใช่ไหมเดี๋ยวเราจะต้องใช้สาย XLR เส้นยาวเนี่ยต่อเข้ามาที่ Zoom PodTrak P4 นะครับแต่ตอนนี้เราไปตั้งไว้ในตำแหน่งของเราก่อน สมมุติว่านั่งอยู่ตรงนี้ ถ้านี่เป็นโต๊ะเดี๋ยวค่อยไปจัดเอาแล้วกันนะเราก็ต้องมีสายลาก สายอยู่ไหน จริงๆในชุดมันก็แถมสายมาให้นะครับแต่ว่าสายมันสั้นๆมันเหมือนแบบไว้แค่นั่งโต๊ะทำงานคุยคนเดียวนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราจะขยายงานให้มันไกลกว่านี้เราก็ต้อง ต่อสายให้มันยาวหน่อย เข้าหัวใหม่บ้างสาย XLR นี่ยาวได้แบบ30 เมตรเลยนะครับ ไอ้ฝั่ง XLR ตัวผู้เนี่ยไปเสียบเข้ากับ Zoom PodTrak P4 เสียบเข้ากับตรงนี้ รูที่3ก็ได้ยังเหลืออยู่ ปุ๊บเรียบร้อย อีกอันนึงเป็น XLR ตัวเมียก็เสียบเข้าไปได้เลยให้ตรงร่อง นั่นแหละครับจึ๊บเรียบร้อย เราอยากรู้ว่าเสียงไอตัว ไอไมค์ Zoom ตัวนั้นมันติดหรือเปล่านะครับผมปิดไอไมค์ตัวอื่นก่อน แล้วก็เปิดเสียงไอไมค์ตัวนี้ขึ้นมาไอไมค์ dynamic นะครับ CDM1 เนี่ยมันอยู่เข้าที่พอร์ต3ใช่ไหม มันเป็นไมค์ dynamic ที่ต้องใช้ไฟเลี้ยงดังนั้นขยับมาสล็อตที่2ครับ นี่ที่เป็นรูปไมค์แล้วมีไฟอันนี้คือไฟ phantom ทีนี้ก็ลองหมุน volume ขึ้นมาครับปื๊ด ทีนี้ไมค์ตัวนั้นลองพูดดูครับแล้วก็ใครสักคนลองฟัง คือถ้าเสียงจากตรงนั้นมันดังมากครับเรามาปรับที่หูฟังตรงนี้ได้ปรับไมค์ตรงนี้ได้ถ้าเกิดว่ามันดังไปเบาไปปรับตรงนี้ครับ volume มันคือหัวนี้ โดยปกติก็จะอยู่ที่ประมาณ5เพราะ5เนี่ยเสียงน้อยเสียงแอร์มันจะลดลงไปเยอะห้องนี้แอร์ก็ดังเหมือนกันนะ สรุปว่ามี2 solution นะครับก็คือไมค์ dynamic แบบ wireless ไร้สาย กับไมค์ตั้งโต๊ะตัวโน้น ลอง test หน่อยครับ อันนี้กราฟเสียงเด้ง ดังนั้นเราอาจจะต้องเลือกใช้เอาว่าเราจะใช้ไมค์ตัวไหนนะครับคือถ้าเราใช้ไมค์ตัว wireless เนี่ยเราก็ปิดไอ้ตัวนี้ไป ถ้าเราจะใช้ ไมค์ตัวตั้งโต๊ะเราก็ปิดไมค์ wireless ไป แค่นั้นเองนะครับส่วนไอ้ตัวนี้เอาไว้สำรองเผื่อว่ามี Blink 900 มาอีกชุดหนึ่งเผื่อจะคุยกัน4คนอะไรอย่างเงี้ย แต่ใช้ไมค์ตัวนั้นน่ะก็สามารถรายได้ในกรณีที่ถ้าเกิดว่าเรามีแขนหนีบโต๊ะแล้วก็ขยับเข้ามาใกล้ปากได้ไง แต่นี่มันแบบตั้งโต๊ะ เดี๋ยวลองเปลี่ยนเป็นไมค์ wireless พูดดูก่อนแล้วกันนะครับ ผมจะเปลี่ยนตัวมอนิเตอร์ ตรงนี้ ปึ๊บ มาเสียบเข้าที่คอมพิวเตอร์ เข้าที่คอมนะครับ เพื่อที่จะได้มอนิเตอร์ปลายทางได้ดีที่สุดนะครับปุ๊บเสียบเข้าที่คอมเลย ตัว Legion 5 Pro จะมีพอร์ตหูฟังอยู่ข้างๆต่อไปผมจะมอนิเตอร์เสียงนะครับ คลิกขวาที่ตัวรูปฟันเฟือง รูปฟันเฟืองตรงนี้แล้วก็เลือก Advanced Audio Property ไอเสียงที่เด้งอยู่ตอนนี้มันคือ Audio Input Capture เราก็จะต้องไปเปลี่ยนไอ Audio Input Capture ตรงนี้บรรทัดนี้จาก Monitor Off เป็น Monitor and Output แล้วก็จะได้ยินเสียงตรงคนข้างหน้าแล้วได้ยินไหมครับ
ไหนอะ
อันนี้เสียงจาก Blink 900 My Wireless
อ๋อ
ทีนี้เราสามารถลดเสียง noise รบกวนได้โดยการใส่ฟิลเตอร์เข้าไปสักชั้นหนึ่ง ถ้าตอนนี้ถ้าเกิดว่าเงียบๆเนี่ย กราฟเสียงมันอาจจะอยู่กลางๆตรงนี้ ผมลองใส่ noise suppression เข้าไปใส่ฟิลเตอร์ กดบวก noise suppression ปุ๊บ กดโอเค
สถานีต่อไป
ปุ๊บ อ่ะ ทีนี้ลองฟังดู เสียงมันจะเงียบลง ทีนี้เสียงเนี่ย เวลามอนิเตอร์คือมอนิเตอร์จากคอมพิวเตอร์ที่ต่อเข้ากับคอมเท่านั้น เสียงดังเสียงเบาอะไรเนี่ย เรามาหมุนตรงนี้เอาครับ หมุนที่ตัว volume ตัว PodTrak P4 เอา ถ้าจะดังจะเบา แค่นั้น ไปอีกกล้องหนึ่ง
ได้
โอเค
สลับกล้อง
ตัดอีกกล้องหนึ่ง test สวัสดีครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เย่เห็นนะครับ <laughs> หน้าเนียน อ่ะ นี่คือ green screen ถ้าเกิดว่าผมเอา green screen ลง มันก็จะเป็นแบบนี้
เป็นรูโบ
<laughs> เป็นรูโบ
ขาดทาสี
ลองเลยเนียนนะ เนียน
เนียนมาก
เนียนอยู่ น่าจะเนียนอยู่แหละขึ้นอยู่
รอยต่อก็ไม่เห็น
รอยต่อไม่ค่อยเห็น
เป็นสองอันใช่ไหม
ใช่ครับ จริงๆ ถ้าจัดไฟดีๆกว่านี้หน่อย ไอ้เงาตรงนี้จะหายไปเลย พอดีว่าไฟเหลือแค่นี้